สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
เดี๋ยวไม่เตรียมเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
เรามาอยู่ที่
ตลาด
เออ ใช่ ปากคลองตลาดกับปัน แล้วก็ไอมิ้น แล้วก็ไอเบส ตอนนี้กำลังกินข้าวกันอยู่ วันนี้ก็จะเป็น VLOG ชิวๆ อยากพูดอะไรก็พูดครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็พามาเที่ยวดูปากคลองตลาดนิดหน่อย
นี่แหละครับ การป้อนอาหารฮิปโปโปที่ถูกต้องนะครับอ่า
พวกมึงสองคนเป็นแฟนกันไหมเนี่ย สั่งอะไรมาครับ
อ๋อ อาหารอิตาลีครับผมแคบคาบ
ไอมิ้นไอมิ้นสั่งอะไรมา
เพราะว่า เพราะว่าเขา
ไอเบสมึงอะเบสไม่กินก๋วยเตี๋ยวให้ดูหน่อยอะ
เอ้ยมึงอย่าช่วยกูกินเลยกูกินข้าวมาแล้ว
จากที่มองมา มีมีแก๊งมาเพิ่มเติมเพิ่มนะครับ กาโมคิม แบม มินแม่อันนี้
มัน
บอกบอกกูเฉยๆบอกกูเฉย
กูจะไปลงกลุ่มบอกว่าไม่ต้องถูกหวยก็กินข้าวกับอีกูได้
ๆฮะกล้องหน้ามัน มันเอา
นี่เห่ามา นี่เห่า
谢谢谢谢
ไอ้เหี้ยแล้วกูลืมสคริปต์หมดเลย
นี่เห่า คลองตลาด
อยู่กับใครครับ
ปันครับ
มิ้นค่ะบ๊ายบาย
ครับตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการถ่ายคลิปวันนี้
เพิ่งกลับจากเกาะล้านค่ะ มาปากคลองเลย
เฮ้ยกูไม่รู้เฟรมไง
แต่ว่าไปแต่งสีหน่อยนะ ให้มันสดใส
ให้กูบอกพวกมึงได้ปะเป็นเด็กตื่นเต้น ปัน เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ว่า ผมเป็นตากล้องส่วนตัวของนะครับเรามาติดตามชีวิตคนดังกัน
ใช่ จริง ๆ อะ ช่องเนี้ยเรากำลังจะยึด
ใช่ จริงๆ ติดตามได้นะครับ ในไอจีอยู่นี้ไอจีไอจีไอจีอยู่ดีไอจีไอจี
เราจะยึดช่องเขาให้ได้ ไอจีอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่เนี่ยเร็วอยู่นี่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 
แต่ ว่ามีแฟนแล้วนะคะ ไม่ต้อง
ไปตรงไหนต่อดี ไปหาดอกไม้
อันนี้เรา ก็เริ่มเข้าสู่ เอ่อ ดอกไม้ ดอกไม้มากมาย
ด้วย
ได้
นี่
ใคร
อะไรนะเบส
มาได้เหรอ มาได้แต่อาจจะต้องซื้อ
อยากเรียนที่ผมมาเล่นมาดูกันว่าอีกทีมหนึ่งก็ต้องซื้อให้เราเหมือนกันนะครับมาดูว่าอะไรมาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เห็นเบสยัง
เฮ้ยดักเดี๋ยวรอร้านมึงไม่ถ่ายอินเสิร์ตดอกไม้บ้างเหรอ
เจออะไรสวยๆมึงคอยถ่ายเก็บไว้
ดอกไม้กันอยู่
ปันเรื่องดอกไม้หน่อย
อืม ดอกนี้ก็น่าสนใจนะ
ดอกอะไรอ่ะปัน
ก็แถวนี้นะครับ มีดอกไม้เยอะแยะมากมาย เรามา
ตรงนี้เป็นสะพานพุทธเหรอ
เออ
ฮะ
คิดว่าวันนี้อากาศเป็นไงบ้าง
ร้อนชิบหายครับ โห เหมือนแบบถ้ามาตอนเย็นนี่แบบ น่าจะดีนะ เออบรรยากาศน่าจะสวยกว่านี้แบบ
อืม
เย็นๆหน่อย อันนี้แบบเหงื่อรักแร้เปียกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีมีช็อตจิ้นแล้วมีช็อตจิ้น
ต่อไปเราก็ กำลังจะไปสะพานพุทธกัน เพราะว่าได้ดอกไม้มาแล้ว
อะไร ไม่ซื้อซื้อแบบว่าติดตังไอ้เหี้ยมันก็
ดอกเล็กๆ ดอกใหญ่ๆ มีหมดเลยนะ
มาถ่ายรูป
ขอโทษ
พอ
ตอนนี้เรากำลัง
กำลัง
waiting my friend และวันนี้เราก็ต้องขอจบสีปทุม
มาแล้วก็